iPad เครื่องนี้มีอาการแบตบวมดันจอ เดี๋ยวเรามาที่ร้าน MacUp Studio ขอนแก่นสาขากังสดาลให้ช่างซ่อมแก้ไขให้กัน
โอ้ อาการนี้แบตบวมดันจอแน่เลย เดี๋ยวลูกค้านั่งรอสักครู่นะครับ1 ชั่วโมงแป๊บเดียว
สำหรับ iPad รุ่นเก่าๆ เช่น iPad Air 4 เครื่องนี้งานไปนานๆ
ใช้
เครื่องก็จะมีอาการแบตเสื่อมแบตหมดลดไว แต่เครื่องนี้มีอาการแบตบวมดันจอมาด้วย ถ้าดันจอแบบนี้แนะนำให้รีบเข้ามาเปลี่ยนนะครับ เพราะอาจจะทำให้จอมีความเสียหายได้ เปลี่ยนแบตกับทางร้านใช้เวลาไม่นานไม่เกิน 1 ชั่วโมงสามารถรอรับได้เลย และแบตทุกก้อนมีมอกรับประกันให้ 1 ปี ขั้นตอนนี้ช่างก็ทำการเคลียร์คราบกาวทำความสะอาดตัวเครื่องก่อนติดแบตเตอรี่ก้อนใหม่ลงไป ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับ เพราะว่าช่างมีประสบการณ์ ได้งานเนี้ยบคุณภาพแน่นอน อะไหล่ทุกตัวอยู่ครบเปลี่ยนไปแล้วใช้งานได้ยาวๆเลยครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นก็สามารถเข้ามาซ่อมได้ที่ร้าน MacUp Studio ขอนแก่น สาขากังสดาลและสาขาแฟรี่ หรือต่างจังหวัดก็สามารถจัดส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ ก่อนซ่อมสามารถตรวจเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนแบต iPad Air 4 สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่โซนกังสดาลขอนแก่น สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ MacUp Studio ขอนแก่น